กับสวัสดีครับผม มื้อนี้พบกับช่อง น๊อต โมเดล ประทายครับผม มามันรีวิว หัวร็อกกี้ สเกลหนึ่งต่อ สิบสี่ ตัวนี้ผมสร้างร้าน ให้เขาเจ้า เฮ็ดหัวใหญ่ให้แล้วครับผมสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ มาแปลงเป็นรถเทรลเลอร์ ร็อกกี้แท่นเตี้ย สิบสองล้อครับผม สเกลหนึ่งต่อสิบสี่ ใหญ่เติบเลยครับสเกลนี่ใหญ่เติบ เราลองเทียบกับสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่มันก็ได้ครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ นี่ครับผม ใหญ่เลยครับ สเกล สิบสี่กับยี่สิบสี่คันแม่นสเกล หนึ่งต่อสิบหกก็สิน้อยลงกว่านี้ครับผม ยี่สิบสองล้อแท่นเตี้ย ตัวนี้เหลือล้อครับ ล้อว่าท่านในมา เหลือล้อเดี๋ยวผมพาเบิ่งกรอบคันก่อน นี่ครับ เหลือล้อ แล้วก็เหลือแผ่นพาดพุดครับสั่ง บ่ทันได้มาส่งครับ รอเบิ่งผลงานผม ครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะครับผม กดไลค์กดแชร์ ให้ผมนำแหน่เด้อครับผม รอเบิ่งผลงาน สิบสองล้อร็อกกี้แท่นเตี้ยครับผมรถเทรลเลอร์ สำหรับสำนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม